สวัสดีค่ะ ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศสวนมันนะคะ ตอนเช้าดูสวนยางไปแล้วสายๆหน่อยก็มาดูสวนมันนะคะ สวนมันคุณน้าเองนะคะ ญาติเยอะนะคะ มีทั้งสวนยางสวนมัน ค่ะ จะทำการเก็บกู้แล้วนะคะ ไปขายกิโลละ ราคาดีมากเลยนะคะ3 บาท 60 สตางค์ ค่ะ วิธีการนี่ค่ะ ก็อย่างนี้นะคะ ตัดลำมันนะคะ ตัดแล้วก็จะมัดไว้เป็นแถวแบบนี้นะคะ ลำมันก็สวยมากนะคะ ค่ะ จะพามาดูตัดแบบนี้นะคะ ตัดแล้วก็กองไว้แบบนี้ ก็ทำให้มันเท่ากันนะคะ แล้วก็จะมัดค่ะ เนี่ยมัด วิธีการนะคะ พามาชมนะคะ วิธีขุดมัน บุกถึงสวนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะเนี่ยนาก็จะตัดลำมันตัดแล้วก็จะทำนี้นะคะ มัดไว้ก็จะเอาไปไว้ทำพันธุ์นะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์อะไรคะคุณนะ ห้วยบง
วง 90
บง 90อันนี้ค่ะ จะเป็นบงนะคะ มันเป็นพันธุ์นะคะ ถ้าใครทำสวนมันนะคะ ถ้ามีพันธุ์ดีนะคะ มีใช้ไปกว่าครึ่งนะคะ เพราะว่าพันธุ์ดีก็มัน 60% แล้วค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการบำรุงนะคะ อันนี้คุณน้าเขาบำรุงดีมากเลยนะคะ ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดหรือว่าขี้ไก่อะไรคะคุณน้า
ขี้ไก่อัดเม็ดผู้บุญเสริม
อ๋อใส่ขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ3 ไร่คุณน้าใส่กี่กระสอบนะคะ
10 กระสอบ
10 กระสอบนะคะ มันอยู่ที่การบำรุงนะคะ อันนี้สวยมากนะคะ พื้นที่3 ไร่นี้ขุดไปประมาณ1 ไร่แล้วมั้งค่ะ1 ไร่ได้เงินเท่าไหร่นะคะคุณนะ ได้
ได้18,000
18,000นะคะ18,000นะคะ
18,000 บาท
18,000 บาทนะคะ ฟังดีๆนะคะ ถ้าใครชมคลิปนี้แล้วก็อยากไปทำตามก็ได้นะคะ วิธีของคุณนะ
เคมี1 กระสอบ
เคมี1 กระสอบนะคะค่ะ
เป็นศิลา
ค่ะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็อยากทำตามนะคะ ก็ คุณน้าไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ ที่3 ไร่ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดไป20 กระสอบปุ๋ยเคมีรองพื้นไป1 กระสอบนะคะ ค่ะ วิธีทำก็ไถพรวนดินไว้ก็ใส่ขี้ไก่ไปนะคะ คุณน้าว่า20 กระสอบแล้วก็รองพื้น แต่ว่าดินต้องเปียกนะคะ ดินต้องเปียกนะคะ ตอนที่เราปลูกนะคะ ไม่งั้นมันจะตายนะคะ มันก็ไม่มีความชื้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ปลูกมันแล้วก็ บำรุงฉีดยาให้มันได้นะคะ นี่ค่ะ เก็บเกี่ยวก็ประมาณนี้ค่ะ เก็บผลผลิต อันนี้ก็ไว้จะไว้ทำพันธุ์บง90นะคะ บง90ค่ะคุณน้าดูแลได้ดีมากนะคะ สวยมากเลยนะคะ ลำมันนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ3 ไร่นี่ขุดไปประมาณ1 ไร่แล้วมั้งคะ1 ไร่1 ไร่ก็ได้18,000 บาท ก็ถือว่าโอเคนะคะ วันนี้ ราคามันก็ราคาดีหน่อยนะคะทีนี้ ชาวสวนก็ยิ้มได้นะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะทำได้นะคะ คุณน้ามืออาชีพนะคะทำสวนมีประสบการณ์มามากกว่า30 ปีนะคะ สวนยางสวนมัน ทำหมดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้กะจะเอาให้เสร็จไหมคุณน้าหรือว่ายังไง
ไม่เสร็จไม่เสร็จ
อ๋อ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอคะ วันนี้ก็จะพามาตัดลำมันนะคะมาดู วันนี้เป็นชาวสวนมันนะคะวันนี้ เป็นชาวสวนนะคะวันนี้เป็นชาวสวนนะคะ มันราคาดีนะคะจะมาเปลี่ยนเป็นชาวสวนนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ3.60 บาทนะคะ วิธีปลูกก็ง่ายมากนะคะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ พามาชมบรรยากาศสวนมันนะคะวันนี้ จะเป็นเถ้าแก่สวนมันนะคะวันนี้ อันนี้ก็คุณนาค่ะ นะคะโอ้สวยงามมากนะคะ ดูลำมันนะคะจะทำเอาไปทำพันธุ์นะคะ สวยมากเลย บง90นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะทำร่องตัดไปแบบนี้นะคะ เราจะไม่ทำร่องไปตามน้ำนะคะเราจะทำขวางน้ำนะคะแล้วก็ปล่อยข้างๆออกนะคะ มันจะขวางน้ำเราจะไม่ทำร่องยาวนะคะ ร่องยาวมาแบบนี้นะคะ เพราะมันจะไม่มีความชื้นในร่องเลยนะ อ๋อคุณนะเขามีประสบการณ์ในการ ทำสวนนะคะ ค่ะ เขาจะทำร่องขวางน้ำเหมือนบันไดแล้วก็ปล่อยน้ำออกข้างๆนะคะ ฝั่งโน้น แล้วก็โน้นนะคะฝั่งนี้นะคะ มันก็จะเปลี่ยนเหมือนบันไดเวลาน้ำมานะคะมันก็จะไม่ไหลผ่านรวดเดียวเลยค่ะ ค่ะมันก็จะ มีบำรุงนะคะบำรุงต้นมัน ก็เลยสมบูรณ์ก็สวยงามอย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ทำร่องตามน้ำนะคะตามแนวนะคะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะค่ะ โอ้ไม่ธรรมดานะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ดูนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมว่าคุณน้าทำร่องยังไงนะคะ ไปดูข้างๆนะคะ ไปดูข้างๆ ค่ะ นี่ค่ะ คุณน้าก็จะทำร่องแบบนี้ เนี่ย ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> โอ้ยคุณน้าบอกกลัวออกกล้องไปแล้ว <laughs> ค่ะ นี่ค่ะทำร่องเราจะทำร่องเป็นขวางน้ำไปนี่นะคะ เพราะว่าน้ำจะได้ขังแล้วก็มีความชื้นแล้วก็ทำให้มันมีหัวดีด้วยค่ะ แต่ว่าเราก็จะไม่ขังน้ำนะคะ เวลาน้ำล้นมามันก็จะไหลมาทางนี้นะคะ เนี่ยก็จะทำเป็นร่องไว้ สองฝั่งข้างนะคะ ความคิดคุณน้าก็โอเคมากเลยหนูมาสอบถามว่าทำยังไงถึงสวยแล้วก็ได้ผลผลิตดีนะคะ วิธีทำร่องยังไง สัมภาษณ์เรียบร้อยนะคะ สัมภาษณ์เรียบร้อยเนี่ยค่ะ ก็จะทำร่องแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะขวางน้ำค่ะ ขวางน้ำแต่เราไม่ได้ขวางให้หมด แล้วก็จะทำร่องฝั่งนี้เห็นไหมคะ ค่ะ วิธีการปลูกมัน ถ้าใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เจ้าแรกนะคะ ที่ได้มัน1 ไร่นะคะ1 ไร่ปกติเพื่อนเขาจะได้แค่ 10,000 เองนะคะ คุณนาได้ 18,000 นะคะ ถือว่าโอเคมากเลยนะคะ ผลงานค่ะ วันนี้ก็ได้โอกาสมาทำคลิปให้ดูนะคะ เพื่อเสริมความรู้ใครอยากทำสวนมันบ้างนะคะ ก็สอบถามได้นะคะ คุณน้าแท้ๆเองนะคะ คุณนสานะคะ เป็นน้องแม่ค่ะ อยู่ที่บ้านสรศรีเอง ถ้าใครสนใจก็สอบถามได้ค่ะ ไม่ห่วงวิชานะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้พามาชมคลิปสวนมันนะคะ บรรยากาศสวนมันค่ะ ก็ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ขอฝากช่องเล็กๆนะคะ ช่องน้องใหม่ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ